ติดแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เปิดแล้วทดลองมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกอากาศถ่ายเทดีขึ้นนะไม่ใช่ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนแต่ก่อน
การเทดีเลยนะ ครับ อ๋อ
ใช่
ลักษณะของการติดตั้งนะครับ ก่อนติดตั้งอากาศร้อนอบอ้าวมากนะครับนี่คือช่องที่เราทำการเติมอากาศเข้ามานะครับข้างบน ห้องที่แคบแล้วก็ลึก การที่จะดูดอากาศออกอย่างเดียวหรือว่าเติมอากาศเข้าอย่างเดียวนั้นมัน ทำให้อากาศนั้นไม่เกิดการไหลเวียนนะครับ เหมือนการเป่า เข้าไปที่ขวด ดูดขวดตันๆเป่าเข้าไปลมก็จะไม่เข้าฉะนั้นเราต้องการเติมอากาศเข้ามา และส่งเข้ามาจากข้างบนนะครับ ให้เพื่อให้มันไหลวนลูปตีกลับมานะ ข้างบนนั่นคือส่งอากาศเข้ามาส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นการดึงอากาศออกไปข้างนอกนะครับ ลักษณะนี้คือ เกิดการไหลเวียนของอากาศ fresh air เติมเข้ามาจากช่องข้างบนสี่เหลี่ยมแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวก็จะโดนดูด นะดึงความร้อนออกที่พัดลมตัวข้างล่าง พัดลมตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรอัตราอากาศออกประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ซี เอฟ เอ็ม นะครับ เวลาทำงานก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยระบบบานเกล็ดครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่โรงแรมเอเชียนะครับใกล้ๆโรงแรมเอเชียเป็นร้านซักอบรีดของคุณน็อตนะครับ คือ พื้นที่มันจำกัดมันจะแคบๆยาวๆนะครับอากาศมันถ่ายเทไม่สะดวกตอนนี้ก็ทำการติดเข้าไปแล้วติดพัดลมเติมอากาศเข้าแล้วดึงอากาศออกนะครับเป็นการแก้ปัญหาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยครับ
ได้เลยครับ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ติดเรียบร้อยแล้วตอนนี้เย็นสบายข้างบนนี้ก็เป็นการเติมอากาศเข้ามา ช่องข้างบนนี้เป็นเติมอากาศเปิดสวิตช์ตัวแรกขึ้นมาแล้วจะเติมดึงอากาศเข้ามา ส่วนตัวที่สองตัวข้างล่างก็เป็นการ ดูดอากาศออกไปข้างนอกนะเพื่อให้มันหมุนเวียนพื้นที่มันค่อนข้างจะไปยาวๆครับ มันจะแคบยาวเนี่ยยาวยาวยาวมาด้านนี้ด้านนี้ด้วย ด้านนี้เนาะ โอเค เป็นไงบ้างคุณนะติดแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เปิดแล้วทดลองมันเป็นไงบ้าง
รู้สึกอากาศถ่ายเทดีขึ้นนะไม่ใช่ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนแต่ก่อน
การเทดีเลยนะครับ อ๋อครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นพื้นที่แล้วก็พนักงานทำงานตรงจุดนี้นะวันนี้เรามาติดวันอาทิตย์แล้วก็คุณน็อตให้โจทย์ผมว่า
ใช่ ใช่
วันเดียวต้องเสร็จ <laughs> ทีมงานมาแต่เช้าเลยแปดโมงเป๊ะมาเลยแล้วเริ่มลุยเจาะผนังเจาะปูนเลยนะแล้วก็ยึดพัดลมเติมอากาศเข้ามาดูดอากาศออกนะวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือทั้งทางคุณน็อตก็พนักงานต้องให้หยุดงานวันนี้นะพนักงานรีดผ้าก็ให้หยุดทั้งหมด แล้วก็พรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานต่อแต่วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดใช้งานได้เย็นดีเนาะ
ได้เย็นดีครับ
สบายดีก็แก้แก้ปัญหาได้ดีนะ
ได้ได้ครับ
อย่างไรก็ฝากแนะนำบอกต่อกันด้วยนะครับ
ได้ได้เลยครับผม
<laughs> เราทำด้วยใจทำเต็มที่เลยนะครับบริการเต็มที่เลยอยากให้แก้ปัญหาให้ได้นะฮะขอบคุณมากครับคุณน็อตสวัสดีครับครับ
ได้ครับ ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ